ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fangrio Studio นะคะ คลิปนี้นะคะ ฟางจะมาแจกแผนทริปเที่ยวประเทศรัสเซียนะคะ สิบสอง วัน สิบเอ็ด คืน เที่ยว สอง เมืองนะคะ Saint Petersburg และ Moscow
Водкой смачивая губы. Иду из Пакистана.
ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง จะสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังไม่คลี่คลายมากนัก จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ไม่กล้าจะไปเที่ยวรัสเซียเนาะ แต่เราไปมาปี สองพันสิบเก้า หลายปีแล้วแหละ แต่ก็คิดว่าประเทศนี้มีความน่าสนใจ แล้วก็ไปง่ายมาก ก็คือไม่ต้องมีวีซ่าเป็นฟรีฟรีวีซ่าด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับรัสเซียตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ทำให้เราอะเข้าประเทศเขาไปเที่ยวได้ฟรีโดยไม่ต้องขอวีซ่า มีแค่มีพาสปอร์ตก็ไปเที่ยวได้แล้วนะคะ ที่สำคัญอะค่าเงินมันถูกมากนะคะ เราหมดไปเนี่ยประมาณ สี่หมื่น เอง คืออาจจะไม่รวมค่าช็อปหรือค่าอะไรฟุ่มเฟือยของฝากแบบนี้นะคะ แต่คือแต่ค่ากินค่าอยู่ค่าโรงแรมค่าตั๋วพิพิธภัณฑ์ตั๋วชมการแสดงต่างๆ ก็คือรวมอยู่ในงบ สี่หมื่น แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เอาล่ะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ ฟางก็จะบอกกันว่าก่อนหน้านี้ฟางเคยทำคลิปรีวิวสอนแผนทริปเที่ยวโดยใช้เครื่องมือของ Google โดยเป็น Google Map เป็นแมปของ Google นะคือสร้างแผนที่เอาไว้แผนทริปเที่ยวนะคะ ว่าแต่ละวันเราจะไปจุดไหนบ้าง แล้วก็ใช้อีก product หนึ่งก็คือ Google Sheet นะคะ ใช้ในการวางแผนทริปเที่ยวแบบละเอียดลงในไฟล์ Google ที่มันจะสามารถทำเป็น Excel ไฟล์ แล้วก็แชร์อยู่บนคลาวด์ให้คนอื่นๆเข้ามาเห็นแผนทริปเที่ยวได้นะคะ แล้วแต่การตั้งค่า privacy ของไฟล์นั้นๆ ซึ่งไฟล์นี้แหละที่ฟางจะแจกนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟล์แผนที่ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ สามารถเมลทิ้งเอาไว้มาที่อีเมล fang dot rio เก้าสาม แอท จีเมล ดอท คอม ไว้ได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ว่าสนใจ เดี๋ยวฟางจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งไฟล์นี้ก็ รีวิวแบบเร็วๆนะก็ก็จะบอกเป็น travel expense ว่าค่าแต่ละค่าที่ฟัง หมดไปอ่ะ ค่าเครื่องบินฟังหมดไปกับ ค่าเครื่องบินกี่บาท แล้วก็บินสายการบินอะไรนะคะ แล้วก็ค่าที่พัก แต่ละเมือง ค่าตั๋วรถไฟ ค่า ตั๋วสวนสัตว์อะไรต่างๆ ที่มันสามารถซื้อล่วงหน้าไปได้แล้วนะคะ ซึ่งในไฟล์ก็จะมีแท็บ expense อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นแท็บแรก แล้วก็จะมีแผนของแต่ละวันนะคะ ทั้งหมด สิบสอง วันเลยเนาะ คือ หนึ่ง คอลัมน์เท่ากับ หนึ่ง วันนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มวันเสาร์ ฟังไปประมาณเดือนตุลาคม สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม มันจะเป็นช่วงที่ใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง แล้วก็กำลังจะร่วงมาเป็น ผลิใบ ไม่ได้ผลิใบดิใบร่วงออกออกมาทั้งต้น แล้วก็จะกลายเป็นฤดูสโนว์นะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ยก็จะแพลนไว้ละเอียดเลยว่าแต่ละช่วงเวลาที่เราอยู่บนทริปอะค่ะ เราควรจะ ไปตรงไหน แล้วก็อยู่ที่นั้นได้กี่ชั่วโมง เพื่อที่แผนของที่ถัดไปเนี่ยจะไม่กระทบต่อแผนที่เราวางเอาไว้นะคะสำหรับใครที่อยากได้แผนนี้ก็ขอไว้ได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง วันนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าลอกที่เที่ยวจากแผนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แท็บอื่นๆถัดมาก็จะแพนพวกเป็นวันที่ของแต่ละวันนะคะ อย่างเช่นวันเสาร์แต่ละช่วงเวลาที่อยากจะระบุรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น ทางเข้าออกรถไฟสถานีรถไฟนะคะ แบบละเอียดก็จะมาแพนไว้ที่แท็บย่อยๆ แท็บชีทข้างล่างของแต่ละวันอีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ก็อาจจะมีแปะรูปภาพเมนู แปะสถานที่ แปะกิจกรรม แปะค่าใช้จ่ายต่างๆ เก็บเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ส่วนแผนที่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค ส่วนแผนที่นะคะ มันก็จะเป็น map แบบนี้นะคะ ทางตั้งชื่อไว้ว่ารัสเซีย สองพันสิบเก้า นะคะ โอเค เข้าไปดู มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งแผนที่ตรงนี้เคยทำคลิปสอนสร้างเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือไปดูคลิปนั้นได้ว่ามันทำยังไง หรือใครอยากจะเอา แผนที่ map ตรงนี้นะคะ ของสองเมืองเนาะ มันก็จะมีเซนต์ปีเตอร์เบิร์กกับมอสโกนะ สองเมือง คือมอสโกเป็นเมืองหลวง และเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยเป็นอีกเมืองนึงที่ฟางนั่งไปนะคะ ก็ แต่ละวันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ day หนึ่ง day สอง day สาม ไปจนถึง day สุดท้ายคือ day ที่ ประมาณ day ที่สิบ นะคะ ในนี้มีแค่สิบวัน เพราะเหมือนวันที่สิบเอ็ดก็จะค่อนข้างแบบวันกลับแหละ ก็จะเป็น free day แล้วก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องกลับอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เริ่มที่การนั่งเครื่องบินนะคะ ฟางจองสายการบินโอมานแอร์ไลน์นะคะ ซึ่งมันไปต่อเครื่องที่สนามบินมัสกัต เป็นสนามบินที่ใหม่มาก สะอาดมาก เพิ่งเปิดใหม่นะคะ พอมาถึงแล้วเนี่ย ที่รัสเซียก็จะให้เขียน immigration test นะคะ แล้วเราก็เลือกพักที่ Airbnb เนาะ ช่วงที่ไปคือเดือนตุลานะคะ มันก็จะแบบหน้าฝนนิดนึง แล้วก็บรรยากาศขมุกขมัวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องพัก ที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กของเราทั้งหมดเนาะ คือเราเลือกที่จะนั่งรถไฟจากลงสนามบินมอสโกปุ๊บ ก็เลือกที่จะนั่งรถไฟนอนหนึ่งคืน แล้วก็มาลงที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กเลย แล้วก็เริ่มเที่ยวที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะคะ ซึ่งห้องเนี้ยก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มาก มีเตียง มีโซฟา มีห้องน้ำส่วนตัว มีตู้ซักผ้าให้นะคะ ห้องน้ำอาจจะเล็กนิดนึง แล้วก็ส่วนมากที่รัสเซียก็จะมีเป็นตึกๆ จะไม่มีบ้าน เพราะว่าถ้าเป็นบ้านต้องอยู่ไกลนอกเมืองไปนะคะ ร้านอาหารร้านแรกที่เราไปกินคือเป็นร้านเกี๊ยวที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักแหละนะคะ ก็ลองสั่งพวกมิลค์เชค น้ำส้มต่างๆมาดูนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเกี๊ยวบ้านเราอ่ะ เหมือน เขาเรียกแต่ละพื้นที่ก็จะมีชื่อเรียกของเกี๊ยวแบบเนี้ยไม่เหมือนกัน อย่างเช่นลาวิโอลี่ เกี๊ยวซ่าญี่ปุ่นนะคะ อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นจะเป็น museum ที่เรานั่งรถเมล์ไปนะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆแบบพิพิธภัณฑ์ที่แสดงศิลปะ artist ต่างๆ เขาก็จะเอาผลงานมาแสดงที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าเออชิคดี แบบว่ามีนิทรรศการให้ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่นะคะ มีมุมให้เดินกว้างมาก มีหลายจุดนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบหาสถานที่ที่มันชิคๆคูลๆก็ไปที่อันนี้ได้นะคะ เป็น art museum อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ถ่ายรูปมาตอนนั้นเนาะ คือมันมีทั้งโกดังข้างในโกดังข้างนอกนะคะ เดินทั้ง indoor outdoor ได้หมดเลย ส่วนมากก็จะเดินข้างในเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็น เพราะว่าข้างในมันก็จะอุ่นนิดนึงนะคะ ถัดมาเป็นร้านแรกนะคะ คือเป็นร้านอาหารเย็น ร้าน Crab Story นะคะ ก็คือเขาขึ้นชื่อเรื่องปูแหละ คือไปตอนไปกินอ่ะ ก็เข้าใจแล้วว่าเป็นร้านยอดฮิตของคนไทยจริงๆ เพราะว่าพอไปเจอ ถึงที่ร้านก็เจอคนไทยมาเป็นครอบครัวอยู่ตัวข้างๆเหมือนกันนะคะ อาหารใช้ได้ค่ะ อร่อยดี คือชอบรัสเซียตรงที่แบบค่าครองชีพมันไม่สูงมาก คือถ้าใครอยู่กรุงเทพแล้วอยู่แบบ เส้นสุขุมวิทอะคือไม่ได้ต่างเลยราคาอาหารน้ำดื่มต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ได้แพงมากเกิน ไม่เหมือนแบบไปโซนยุโรปที่เป็นโซนแบบ เออสวิตรัสเซียอังกฤษพวกนั้นจะค่าครองชีพแพงมาก คือแบบค่าครองชีพของรัสเซียพอๆกับกรุงเทพเลยนะคะ ช่วงที่ไปนะคะ ก็ยังไม่ได้แบบถ่ายวิดีโอเยอะมาก เพราะว่าช่วงนั้นก็คือแบบถ่ายแต่ภาพนิ่งนะคะ บรรยากาศในคลิปก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้จะเป็นภาพที่เก็บตกออกมาให้ดูนะคะ ก็ สามารถรับชมได้ว่าถ้าได้รับไฟล์ที่ฟางแชร์ไปให้อะนะคะ มันก็จะมีสถานที่ประมาณนี้แหละนะคะ ที่แบบฟางไปมาพวกร้านอาหารหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญนะคะ เป็นร้านหนังสือเนาะที่อยู่ข้างบน ร้านขายของฝากนะคะ บรรยากาศตอนนั้นมันก็จะฝนเปียกๆนิดนึงนะคะ ฝนเพิ่งตกไป คือตอนแรกอะที่ไปนั่นนี่เพราะว่าอยากจะไปดูแบบใบไม้เปลี่ยนสีเหลืองๆนะคะ และอันนี้คือแนะนำมากเลยเป็นร้านโดนัทเขาบอกมันเปิดมาเป็นร้อยปีแล้วด้วยนะคะ เป็นโดนัทเก่าแก่ของที่นี่ ซึ่งเราก็อิ่มมากๆแล้วเราก็อยากรู้ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน ปรากฏว่าไปกินแล้วเออมันอร่อยมากจริงๆมันเหมือนคล้ายๆพอนเดอริง บ้านเราแต่ว่าก็แอบเหมือนปาท่องโก๋ คือเป็นโดนัทที่อร่อยมาก คือ ใครไปคือห้ามพลาดร้านนี้เลย มันจะไม่เหมือนที่อื่นที่เคยกินมาเลยนะคะ ตอนแรกเราก็กะจะไม่ไปแล้ว แต่ว่าพอได้กินแล้วเออดีใจที่ได้มากินร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นโบสถ์หยดเลือดนะคะ เราก็ซื้อตั๋ว เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ข้างในได้นะคะ แต่ว่าข้างในเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ ก็จะถ่ายได้เฉพาะโซนที่เขา อนุญาตเท่านั้น แต่โซนที่เป็นข้างในลึกๆเขาจะไม่ให้ถ่าย อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบ ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าใครไปเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแนะนำมากเลยว่าให้ไปร้านนี้ เพราะว่าประทับใจมาก อร่อยมาก เหมือนแบบอารมณ์แบบ fine dining เลย แต่ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ราคาแบบจานละสามร้อย สี่ร้อย ราคาปกติมากเลยนะคะ ทุกเมนูที่ขึ้นมาเนี่ย เด็ดสะระตี่ คือ เขาทำออกมาดีแล้วเขาตั้งใจอ่ะ คือเชฟมาเสิร์ฟก็แบบอธิบายทีละจานว่าทำมาจากอะไรบ้าง นี่เป็นขนมนะคะ มะพร้าวแล้วก็มีเจลเยลลี่มะนาวข้างบนตัดเลี่ยน อร่อยมากเลย คิดถึงอยากไปกินอีกนะคะ ถ้าใครไปก็ ห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ แนะนำว่าให้จองล่วงหน้าด้วยเนาะ เพราะว่าตอนที่เราไปเราไม่ได้จองแล้วพนักงานบอกไม่มีโต๊ะ แล้วพอเรากำลังจะกลับถอยออก พนักงานก็บอกว่าพอดีมีโต๊ะยกเลิกแล้วเราก็สามารถเข้าไปกินแบบฟลุกๆ ก็เลยได้กินมื้อนั้นที่ร้านเนี้ย ก็รู้สึกว่าเออมีบุญมากเลย เพราะมันอร่อยมากนะคะ ถัดมาเป็นพระราชวังนะคะ แคทเธอรีนพาเลส ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือตอนที่เราไปอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเขาปิดปรับปรุงข้างในเราก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างในวังนะคะ เราก็ ซื้อตั๋วชมแค่ข้างนอก ก็จะเป็นสวน เดินรอบสวนก็คือเหนื่อยแล้วอ่ะ เพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากเหลือเกิน อะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องความยิ่งใหญ่ ความอลังการ ความเวอร์วัง ความแบบต้องสูง ต้องเวอร์ไว้ก่อนนะ คือยกให้รัสเซียเลยนะคะ ข้างหลังรู้สึกว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นห้องอาบน้ำนะ ถ้าจำไม่ผิดสมัยก่อนเขาต้อง ทำห้องอาบน้ำแยกเอาไว้ แต่ว่ามันเหมือนแบบบ้านเล็กๆหลังนึงเลยห้องอาบน้ำของเขา ถัดมานะคะ บริเวณใกล้ๆพระราชวังอ่ะ เราก็เดินเล่นแล้วเราก็ไปเจอตลาดสด แล้วเราก็ซื้อผลไม้มานะคะ เราก็มันก็เป็นผลไม้เมืองหนาวที่เราไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ มันก็จะมีพวกแอปเปิลบีทรูทอะไรพวกเนี้ย คือกะหล่ำปีก็หัวใหญ่มาก เหมือนแบบเหมือนทางภาคเหนือเลยอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ซื้อผลไม้เก็บมากินที่ห้องนะคะ ที่ห้องก็มีตู้เย็น เราก็ล้างให้สะอาด แล้วเราก็กินที่ห้องตอนที่กลับมาจากเดินมาจากที่พักแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ เพราะว่าตามตลาดสดมันจะถูกกว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นร้าน พิซซ่านะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับ พระราชวังนั่นแหละนะคะ เราเดินเดินใกล้ๆกับตลาดด้วยนะคะ ลองสุ่มๆดูก็ไปเจอร้านนี้มานะคะ โบสถ์ป๊อกกี้นะคะ คือตอนไปถึงจริงอ่ะ มันสีมันจืดกว่าที่คิดเอาไว้อ่ะ มันน่าจะโดนแดดนะคะ แต่มันก็แอบน่ารักอยู่ดี มันเหมือนแบบเอาแท่งป๊อกกี้มาเรียงๆกัน เป็นสีชมพูนะคะ พระราชวังปีเตอร์ฮอปเนาะ ตอนนั้นน้ำพุเขาปิดปรับปรุงนะคะ ถ้าใครจะมาส่วนมากเขาก็จะมากันหน้าแบบ high season ที่เป็นช่วงหน้าร้อนของรัสเซียเนาะ แต่มาหน้าหนาวมันก็จะได้ feel อีกแบบนึง แต่มันก็หนาวเหลือเกิน หนาวจริง มีพวกกุหลาบ พวกพันไม้เมืองหนาวนะคะ ให้ชมนิดหน่อยนะคะ คือแต่ละที่ใช้เวลาเดินนานมาก แล้วก็มันกว้างใหญ่ไพศาลมาก คือถ้าใครจะไปเที่ยว ปกติเดี๋ยวน้องถ้าไปเที่ยวต่างประเทศก็คือแบบให้วอร์มร่างกาย ให้ออกกำลังกาย เพราะเราต้องเดินเยอะมาก วันหนึ่งสิบยี่สิบโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะซ้อมวิ่งไปก่อนที่จะไปเที่ยวเสมอเลย ซ้อมเดินก็ได้ ให้แบบกล้ามเนื้อมันชินอะ เพราะถ้าเราไปถึงแล้วเราไปเที่ยวเลย แล้วที่เราไม่ออกกำลังกายก่อนหน้า หนึ่งเดือนหรือ สองสามอาทิตย์อะ มันจะทำให้บาดเจ็บแล้วจะเที่ยวไม่สนุกนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ รูรามาเห่ามากจริงๆ แล้วก็อุ่นด้วยนะคะ คือทุกจุดก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวทัวร์จีนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นทะเลบอลติกนะคะ บรรยากาศวันหลังๆอ่ะรู้สึกว่าหน้ามันจะแห้งมากแล้วถึงเราจะแบบประโคมมอยเจอไรเซอร์อะไรต่างๆแล้วเรารู้สึกว่า ทั้งปากเราแล้วก็หน้าเรามันแห้งมาก เราต้องกินน้ำเยอะๆบวกกับเราชินกับอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยใช่ปะพอมาอยู่หน้าหนาวแล้วมันก็หนาวแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ผิวเราแห้งมาก นะคะใครจะไปก็แนะนำให้บำรุงผิวให้ดีเนาะถัดมานะคะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะกลับมาที่มอสโกแล้วเนาะ นะคะ พวกแอลกอฮอล์หรือเบียร์ต่างๆที่มอสโกก็ค่อนข้างถูกอันนี้เป็นบรรยากาศเมโทรข้างใน ใต้ดินนะคะ ร้านห้างกุม ห้างเก่าแก่นะคะข้างๆห้างก็จะมีเป็น เหมือนคล้ายๆ Terminal Twenty-One บ้านเรานะคะ บรรยากาศห้างกุมก็สวย สวยจริง เหมือนแบบ เหมือนเป็นห้างที่แก่แต่มันไม่ได้ดูเก่าไม่ดูโทรมมันดูสว่างแล้วก็ดูทันสมัยนะคะ คือตอนที่เราไปรัสเซียเราก็ไปกันสองคนกับผู้หญิงนะคะผู้หญิงสองคน ก็ระหว่างตอนแรกก็กังวลว่าจะจะเจอโจรไหมหรือจะเจอใครที่แบบไม่น่าไว้วางใจไหมสรุปก็ไม่เจออะไรนะคะ ก็ระหว่างทางที่ยกกระเป๋าลงใต้ดินอะส่วนมากจะมีคนมายกให้ตลอดเลยเออยกมันจะมีจังหวะที่แบบ กระเป๋าเดินทางมันจะไม่มีบันได มันไม่มีทางลาดให้ลงอะแล้วมันจะมีแต่บันไดเราต้องยกเองใช่ป่ะแต่มันส่วนมากร้อยละแปดสิบเลยจะมีแบบผู้ชายชาว พื้นเมืองหน้าตาแบบพื้นเมืองพื้นเมืองหน่อยหรือไม่ก็ชาวรัสเซียปกติเนี่ยเขาก็จะมายกให้นะคะก็ใจดีมากเลย ที่เจอแบบเลวร้ายที่สุดเลยก็คือแบบ ในรถไฟใต้ดิน น่าจะเป็นวันวันนี้แหละที่ใส่ชุดสีแดงนะคะแล้วก็เจอคนผู้ชายคนหนึ่งแบบเดินตามรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็เดินมา ประกบใกล้ชิดมากทั้งที่รถไฟไม่ได้แน่นนะคะก็พยายามไม่สนใจไปก็ ก็เดินหนีหรือว่าถ้าไม่ไม่สนใจไม่ไม่ไปคุยกับเขาเขาก็ เขาก็หนีไปเองนะคะคือระหว่างที่ เขามาประกบตัวใกล้ๆอ่ะก็รู้สึกว่าก็มีคนแบบพยายามจะช่วยเราระวังเหมือนกันหมายถึงคนรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ระวังตัวเองนิดนึงมันก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ไปยากแล้วก็เราก็ไม่ได้ดูน่าอันตรายเท่าไหร่นะคะเท่าที่ไปมา สิบสองวันนะคะ ตอนนั้นที่ไปมันก็ช่วงตุลาเนาะมันก็จะใกล้กับฮาโลวีนมันก็จะมีร้านขาย candy ที่มัน ทำรูป ขนมเป็นรูปแบบไส้รูปหนอนรูปอะไรแบบเนี้ยในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะแล้วเราก็ไปพิพิธภัณฑ์มาด้วยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ปลาในพิพิธภัณฑ์ก็จะไม่เหมือนกับปลาในเขตร้อนชื้นแบบบ้านเราเนาะ มันก็จะมีปลาพันธุ์แปลกๆ แล้วการแบบนั่งดูปลาในอควาเรียมมันก็เออ มันก็สงบดี รู้สึกมีสมาธิดี แล้วมันก็ มีสายพันธุ์แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนกับที่ไทยที่แบบตามภาคตะวันออกที่ ที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ก็มันก็เพลินไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าใครชอบ ไปดูสัตว์น้ำหรือ ชอบไปพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็แนะนำให้ไปมิวเซียมได้นะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คือ การแสดงโชว์นะคะ ที่โรงละครสัตว์นะคะ โอ้มันดีกว่าที่คิดอะแล้วมันก็แบบ แสงสีเสียงมันอลังการมากเลย แล้วแบบนักแสดงเขาแบบเต็มที่มันเหมือนเราอยู่ในทีวี แต่ว่ามันอยู่ในระยะที่ใกล้มากค่ะแบบนักแสดงเขาก็เป็นแบบ เหมือนคือสังเกตว่าคนรัสเซียหน้าเหมือนหุ่นหุ่นขี้ผึ้งหุ่นปั้นแบบมองใกล้ๆแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยนี่คือผิวคนคือด้วยความที่เขาแบบผิวขาวแล้วมันแบบมันเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันเหมือนแบบมันเหมือนหุ่นอะแล้วก็หุ่นเขารูปร่างเขาก็จะแบบสูงใหญ่กว่าแบบชาวเอเชียบ้านเราบ้างใช่ปะเออก็รู้สึกว่า ตื่นตาตื่นใจดีนะคะ เอาล่ะ ซึ่งจริงๆในคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เป็น detail ที่เล่าละเอียดมาก แล้วก็ไม่ได้แบบมีภาพทั้งหมดที่ฟางแบบไปเที่ยวมานะคะ เพราะว่ามันจะยาวมากเนาะ เป็นการรีวิวคร่าวๆของ แผนทริปที่บางส่วนที่ฟางจะแจกไปนะคะ คือถ้าใครอยากได้ไฟล์เนาะ ก็ทักมาได้คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์นี้เนาะ แล้วก็ อีเมล เดี๋ยวฟางจะทิ้งอีเมลไว้ให้นะคะ ก็ส่งอีเมลมาขอ แผนทริปเที่ยวรัสเซียได้นะคะ ไม่ห่วงค่ะ
Идут из Пакистана караваны.